ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ก้าวไกลสู้นะครับยันเดินหน้าแถลงแนวทางสู้คดียุบพรรคเก้ามิถุนายนนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตามที่เราทราบนะครับข้อมูลว่าศาลรัฐธรรมนูญได้ออกมานะครับบอกว่าออกมาเตือน ทางคู่กรณีว่าการที่ออกมาแถลงหรืออะไรเนี่ยนะครับอาจจะเป็นการชี้นำสังคมหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับให้ระวังนะครับก็ต้องบอกก่อนว่านะครับก็อยากจะถามนะครับศาลรัฐธรรมนูญว่าออกมาเตือนหรือออกมาข่มขู่กันแน่หรือออกมาขู่กันแน่เพราะอะไรครับเพราะวันนี้นะครับการที่พรรคก้าวไกลนะครับออกมาแถลง <coughs> แนวทางในการต่อสู้คดีเนี่ยให้ประชาชนให้สังคมได้รับทราบอย่าคิดว่าเฮ้ยนะพรรคก้าวไกลเนี่ยจะชี้นำสังคมได้จะชี้นำประชาชนได้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับอย่าดูถูกประชาชนขนาดนั้นนะครับอย่าดูถูกประชาชนอย่าดูถูกสังคมขนาดนั้นเพราะประชาชนและสังคมมีวุฒิภาวะมีสติปัญญาในการคิดอะไรได้ไม่มีใครมาชี้นำได้ก็เหมือนกับที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับบอกว่าตนเองนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครมาชี้นำได้ไม่มีใครมาสั่งการได้มาอะไรได้แต่การกระทำมันก็ทำให้เราเห็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะมาบอกว่าเอ้ยนะจะมีคนชี้นำสังคมได้จะมีคนชี้นำประชาชนได้ไม่ใช่นะครับไม่มีใครมาชี้นำประชาชนได้และไม่มีใครมาชี้นำสังคมได้วันนี้ถ้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญใช้คำวินิจฉัยใช้ดุลยพินิจของตุลาการเองแบบตรงไปตรงมาชัดเจนโปร่งใสนะครับเป็นไปตามหลักนะครับของกฎหมายก็ไม่เห็นจะต้องกลัวอะไรเลยนะครับการที่ออกมาเตือนแบบนี้นะครับความรู้สึกของประชาชนว่าเหมือนกับออกมาขู่หรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามสำหรับประชาชนอย่างคนหนึ่งอย่างผมนะครับสงสัยนะครับและผมเชื่อว่านะไม่ว่าพรรคการเมืองไหนไม่ว่าใครก็แล้วแต่ไม่สามารถมาชี้นำสังคมได้ไม่สามารถมาชี้นำประชาชนได้เพราะประชาชนแต่ละคนมีวุฒิภาวะและมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ ก้าวไกลนะครับสู้ยันเดินหน้าแถลงแนวทางการสู้คดียุบพรรคเก้ามิถุนายนนี้หลังศาลรัฐธรรมนูญเตือนห้ามชี้นำสังคมไอติมระบุไม่ได้กดดันศาลแค่อธิบายให้ประชาชนรู้ย้ำมีแผนรับมือยุบพรรคไม่หวั่นงูเห่าเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนายพริษฐ์วัชรสินธุโฆษกของพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีศาลรัฐธรรมนูญเตือนให้แสดงความคิด ไม่ให้แสดงความคิดเห็นชี้นำสังคมในคดีล้มล้างการปกครองซึ่งพรรคก้าวไกลยังยืนยันว่าจะแถลงเปิดแนวทางในการต่อสู้คดีในวันที่เก้ามิถุนายนอยู่หรือไม่ว่ายืนยันว่าจะยังคงแถลงในวันดังกล่าวซึ่งเรายืนยันกับพี่น้องประชาชนและศาลรัฐธรรมนูญว่าในการแถลงของเราในวันนั้นไม่ได้เป็นการกดดันศาลหรือชี้นำความคิดอะไรเพียง เป็นเพียงแค่การยืนยันและอธิบายกับพี่น้องประชาชนที่อาจจะมีคำถามถึงแนวทางการต่อสู้คดีของการยุบพรรคนะครับรวมถึงเอกสารที่เราใช้ประกอบในการแถลงก็ไม่ได้เป็นเอกสารลับอะไรแต่เป็นเอกสารที่เรายื่นคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญยืนยันว่าเดินหน้าต่อและอยากให้สบายใจกับพี่น้องประชาชนและศาลรัฐธรรมนูญว่าเราไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการที่จะไปกดดันหรือชี้นำสังคมในทิศทางหนึ่งนะครับเมื่อถามถึงรูปแบบในการต่อสู้คดีเป็นอย่างไร นายพริษฐ์กล่าวว่าทุกคนจะรู้พร้อมกันในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ <coughs> ส่วนที่ศาลรัฐธรรมนูญมีการแถลงว่ามี จะมีการนัดพิจารณาคดีดังกล่าวในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนั้นไม่ได้เป็นการอ่านคำวินิจฉัยในวันดังกล่าวเลยเป็นเพียงการนัดประชุมเพื่อถกกันว่าแนวทางในการวินิจฉัยจะเป็นอย่างไรดังนั้น ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนเราจะได้เห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นถึงขั้นตอนและกรอบระยะเวลาอย่างที่พรรคก้าวไกลเคยศึกษาไว้ว่าเราอยากจะเห็นขบวนการและวิธีการไต่สวนความจริงจากทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมวันที่ สิบสอง มิถุนายนจะเห็นคำตอบและแนวทางที่ชัดเจนของศาลรัฐธรรมนูญเพิ่มมากขึ้นว่าตกลงจะมีแนวทางไต่สวนหรือไม่อย่างไรกรอบระยะเวลาจะเป็นเช่นไรเมื่อถามว่าต้องการจะเตือนสมาชิกในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นหรือไม่ให้กระทบต่อไม่ให้กระทบต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่นายพริษฐ์กล่าวว่าทุกคนในพรรคยืนตามแนวทางที่ตนได้กล่าวไปและไม่มีการแสดงความคิดเห็นที่กระทบต่อศาล เมื่อถามถึงกรณีที่สวออกมาพูดว่านะครับเป็นขบวนการที่ล้มกระดานทั้งยุบพรรคก้าวไกลและล้มรัฐบาลด้วยนายพริษฐ์กล่าวว่าต้องแยกเป็นกรณีกรณีของพรรคก้าวไกลเราจะทำดำเนินการในการต่อสู้คดีและมองว่าผลลัพธ์ของคดีนี้ไม่ได้ส่งผลต่อชะตากรรมของพรรคก้าวไกลเพียงอย่างเดียวแต่เป็นคดีที่จะสร้างบรรทัดฐานการเมืองไทยในอนาคตด้วยเช่นกันเราก็จะทำอย่างเต็มที่นะครับในการต่อสู้คดีและปกป้องพรรคเราจะต้องสู้และหวังถึงสถานการณ์หรือฉากทัศน์ที่ดีที่สุดที่เราก็จะต้องมีแผนในการรับมือฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดเช่นกัน เมื่อถามถึงกรณีการเตรียมพรรคสำรองและเกรงว่าจะมีงูเห่าเกิดขึ้นหรือไม่นายพริษฐ์กล่าวว่าเป้าหมายเฉพาะหน้าตอนนี้คือการต่อสู้เพื่อปกป้องพรรคก้าวไกลและบุคลากรของพรรคดังนั้นเรามีแผนสำรองรับทุกฉากทัศน์ในส่วนของข่าวลือหรือเรื่องของงูเห่าก็ดีตนยืนยันเท่าที่เห็นรายงาน ในข่าวก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเป็นแค่กระแสไม่มีข้อมูลอะไรมายืนยันดังนั้นยืนยันคำเดิมเชื่อมั่นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพรรคหากพวกเราในพรรคก้าวไกลจะเดินหน้าต่ออย่างเป็นเอกภาพตนเชื่อว่าเพื่อนๆในพรรครู้ดีและจำได้ดีว่าในวันที่แต่ละคนเดินเข้ามาในพรรคเพื่อเป็นสมาชิกและยื่นใบสมัครการลงเลือกตั้งทุกคนมีอุดมการณ์แบบไหนมีความฝันก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของในประเทศนี้ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพรรคก้าวไกลอุดมการณ์และความฝันคือเป้าหมายที่เราจะเดินหน้าต่อร่วมกันและเชื่อว่าเพื่อนๆในพรรคก็รู้ดีถึงอนาคตความคาดหวังของพี่น้องประชาชนมอบให้กับของเราผ่านคูหาเลือกตั้งเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาเราทุกคนจะเดินหน้าทำงานด้วยความซื่อตรงให้สมกับความคาดหวังของประชาชนให้มาอันนี้ก็คือเป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณพริษฐ์นะครับของพรรคก้าวไกลครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตฟังครับ